มันก็มีทั้ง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 ข้อดีและข้อเสียแบบเพราะว่าบางคนอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่มีโอกาสที่จะมาเที่ยวเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าอาจจะฐานะทางบ้านขาดแคลนนะคะเวลาเขาได้มาเที่ยวอย่างเงี้ยเขาก็เป็นโอกาสหนึ่งที่เด็กจะได้มาเรียนรู้ได้มาได้มาดูประมาณนี้ค่ะมาทั้งหมดเจ็ดสิบสองคนค่ะนักเรียน
มีความจำเป็นไหม
ค่ะ
กับ
จากหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ
เท่าไหร่นะฮะ
จากหนึ่งร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบมาเจ็ดสิบสอง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่หายไปนี่
ก็ไม่มา ก็คือเปลี่ยนใจค่ะจากผลกระทบเมื่อวานนี้ค่ะก็เลยเปลี่ยนใจไม่มาค่ะดูสภาพรถดูการบริการดูความปลอดภัยเป็นหลักนะคะกังวลมากค่ะกังวลมากแต่ว่าเราก็ดูรถว่าเพราะว่ารถที่เกิดเป็นรถที่ติดแก๊สใช่ไหมคะแต่ว่ารถที่เราติดต่อเป็นรถน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะ
มาทัศนศึกษาที่จังหวัดอุบล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดินทางมาจากไหนกันบ้างครับ
เดินจากมาจากอนุบาลพนาอุดมวิทยากรค่ะจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
วันนี้มาเยอะไหม
มาทั้งหมดเจ็ดสิบสองคนค่ะนักเรียน ค่ะ
กับ
จากหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ
เท่าไหร่นะฮะ
จากหนึ่งร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบมาเจ็ดสิบสอง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่หายไปนี่
ก็ไม่มา ก็คือเปลี่ยนใจค่ะจากผลกระทบเมื่อวานนี้ค่ะก็เลยเปลี่ยนใจไม่มาค่ะ
ส่วนส่วนตัวของอาจารย์เองอาจารย์มอง เรื่องของการยกเลิกการทัศนศึกษา ตามที่มีเสียงแตกในโซเชียลกันตอนนี้กับ
อ่าค่ะ
ยังมีอยู่แต่เพิ่มมาตรการอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไง
ที่ผลกระทบใช่ไหมคะที่มันเกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะส่วนหนึ่งก็มาจากเราต้องดู
ครับ
สภาพรถแล้วก็ นี่แหละค่ะ ดูสภาพรถดูการบริการดูความปลอดภัยเป็นหลักนะคะ ค่ะ
มีความกังวลไหมครับเห็นข่าวเมื่อวานแล้ว
กังวลมากค่ะกังวลมากแต่ว่าเราก็ดูรถว่าเพราะว่ารถที่เกิดเป็นรถที่ติดแก๊สใช่ไหมคะแต่ว่ารถที่เราติดต่อเป็นรถน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะค่ะแล้วก็เราใช้บริการมานานเขาก็ดูแลในการขับบริการได้ดีค่ะเพราะว่าเราใช้บริการมาหลายปีค่ะ
ก็มีความเชื่อมั่นในในตัวรถตัวบุคคล
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็คนขับด้วยค่ะ
แล้ว การที่เขามีการนำเสนอให้ยกเลิกการทัศนศึกษาอาจารย์มองยังไง
มันก็มีทั้ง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 ข้อดีและข้อเสียแบบเพราะว่าบางคนอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่มีโอกาสที่จะมาเที่ยวเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าอาจจะฐานะทางบ้านขาดแคลนนะคะเวลาเขาได้มาเที่ยวอย่างเงี้ยเขาก็เป็นโอกาสหนึ่งที่เด็กจะได้มาเรียนรู้ได้มาได้มาดูประมาณนี้ค่ะค่ะแต่คนถ้ามีความพร้อมเขาก็เขาโอเคค่ะแต่ว่าคนที่แบบเขาไม่มีโอกาสที่จะไปจริงๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังมีประโยชน์อยู่นะคะเพราะว่าถ้าตามที่สังเกตตอนที่เด็กขึ้นรถเขาก็มีความตื่นเต้นดีใจถ้าเป็นเด็กนะคะโดยเฉพาะอนุบาลนี้ค่ะเด็กอนุบาลปหนึ่ง
มีความจำเป็นไหม แล้วผู้ปกครองมีความกังวลกับการมาไหม
บางส่วนค่ะบางส่วน
มีการพูดคุยกับคุณครูว่ายังไงบ้าง
ค่ะบาง เอ่อก็พูดคุยฝากเลยนะคะฝากดูแลหน่อยนะคะอะไรประมาณนี้ค่ะค่ะ ฝากดูแลแต่เราก็จะมีกลุ่มไลน์ค่ะแล้วเราก็จะไลน์ ในบอกว่าถึงถึงที่ไหนแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็
ก็มีอะไรอยากจะ ฝากถึง กลุ่มของผู้เสียหายหรืออะไรยังไงในฐานะเราเป็นครูเราเป็นอะไรกับกับครูที่สูญเสียไป
อ๋อ ค่ะก็ก็อื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะถึงแม้ว่าเราเอ่อไม่ได้อยู่ในโรงเรียนนั้นนะคะแต่ว่าเราก็เป็นเอ่อองค์กรเดียวกันใช่ไหมคะเป็นครูเหมือนกันก็รู้สึกเสียใจเศร้าที่จริงแล้วก็ใจก็หดหู่เหมือนกันนะคะเพราะว่ามัน ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นใช่ไหมคะเพราะเป็นความสูญเสียที่แบบ มันเอากลับคืนมาไม่ได้ประมาณนี้ค่ะค่ะ